ครับ สวัสดีครับ วันนี้ Bebeplay Space มาส่งมอบงาน Wooden Playground ที่โรงเรียนพร้อมวิทย์จังหวัดเพชรบุรีนะครับ เดี๋ยวเรามาตามดูกัน ในโปรเจกต์นี้นะครับ โรงเรียนพร้อมวิทย์เราได้รับโจทย์มาในการพัฒนาพื้นที่สำหรับเรียนรู้และเล่นนะฮะ เราเลยออกแบบ Wooden Playground ที่เน้นทนทานปลอดภัย แล้วก็เสริมพัฒนาการอีกทั้งยังเป็น iconic หรือเป็นอัตลักษณ์ที่โดดเด่นสำหรับคาเฟ่หรือแม้กระทั่งว่าโรงเรียนทำให้ใครผ่านมาผ่านไปมีโอกาสเข้ามาใช้ก็ต้องว้าวกันทุกคนครับ แล้วที่สำคัญคือเราเน้นพัฒนาการเด็กเล่นก็ต้องสนุกแล้วก็เสริมพัฒนาการด้วยครับ ใน service ของ Bebeplay Space นะครับมีเครื่องเล่นสนามมากกว่า หนึ่งพัน แบบมีทั้งในร่มและกลางแจ้ง โดยเราจะมีคำปรึกษาครบทุกความต้องการ เราจะดูแลทั้งการออกแบบการดีไซน์ แล้วก็การติดตั้ง ทั้งนี้นั้นจะเป็นเครื่องเล่นที่เสริมพัฒนาการและตามโจทย์ของลูกค้าต้องการทุกๆมิติครับสำหรับโครงการพร้อมวิทย์นะครับเราบริการออกแบบ สาม มิติให้กับสถานที่จริงก่อนติดตั้ง แล้วก็ติดตั้งอยู่ในโครงการนะครับ เดี๋ยวมาลองมาดูภาพคลิปตอนที่ช่างกำลังติดตั้งด้วยครับ หากสนใจสินค้า Playground ทั้ง Indoor Outdoor ทั้งวัสดุพลาสติกและวัสดุไม้ พร้อมทั้งบริการออกแบบติดตั้งครบวงจรที่มีคุณภาพและเน้นพัฒนาการ ก็สามารถเลือกชมเลือกซื้อได้ตามด้านล่างของเราเลยครับ Bebeplay Space ครับ